ฉันสั่นด้วยความหนาวเย็น มากกว่าตอนขามาซะอีก
ม้าของฉันถูกพวกเติร์กยึดเอาไปแล้ว
ฉันจึงต้องเดินทางด้วยเลื่อนไปรษณีย์ส่งจดหมาย
บริเวณถนนที่คุณเป็นช่องระหว่างภูเขา
ขอให้บุรุษไปรษณีย์ เป่าแตรไปรษณีย์เป็นสัญญาณเพื่อไม่ให้เลื่อนของเรา ชนกับพาหนะอื่นที่สวนทางมา ในครัว
แล้วเราก็นั่งกินข้าวไทยบัญชา ไป ด้วยกันผจญภัยได้เรียนรู้ โอ้โลกกว้างกว่าที่คิดไม่ได้ดู มาเรียนรู้บนชีวิตพิสดาร มาเรียนรู้ บนชีวิตพิสดาร